วันนี้นะครับเราก็จะเลยมาถามกันไปเลยนะครับสิ่งที่คาใจของเราสองคนอยู่มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
จริงหรือไม่ช่วงสมัยก่อนเนี่ยจีบจีบกันเนี่ยเอะอะก็ไปกินข้าวร้านไหนดีร้านไหนดีจริงๆแล้วอ่ะคุณอ่ะทำกับข้าวไม่เป็นเพราะคุณชอบซื้อกินติดนิสัยซื้อกิน
เรากำลังพูดเรื่องข้าวใช่ไหม
ข้าว
ข้าวข้าวก็ใช่
น้องข้าว
ไม่ใช่ อะไรของเธอเนี่ยเราก็คบกันมาหลายปีนะจริงหรือไม่คะที่พี่จอยเนี่ยจำไม่ได้เลยว่าพี่แนทซื้ออะไรให้เป็นของขวัญวันเกิดบ้าง เคยประสบปัญหาเหล่านี้ไหมครับเมื่อคุณอยู่กับแฟนสองคนแล้วมักจะมีเพื่อนตูดหมึกคนหนึ่งชอบมาถามคุณว่าเฮ้ยคราวที่แล้วไม่ได้มาคนนี้นี่นะ
ซึ่งเราก็สงสัยว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือว่ามันเป็นเรื่องจริง
เอ่อมันเป็นมุกค่ะ
มันเป็นเรื่องจริง
มันเป็นเรื่องมุกไง เรื่องจริงอะไรเรา
ถ้าไม่มีมูลใครเขาจะเล่น
มันไม่ใช่มูลมันเป็นมุกพี่จอยเนี่ยจะเป็นคนที่ประสบปัญหานี้โดยตรงเพราะว่าตอนที่เราคบกันแรกๆเลยไอ้เพื่อนฉันคนดีทั้งหลายก็ชอบมาทักเฮ้ยคราวที่แล้วไม่ได้มาคนนี้นี่นะเฮ้ยน้ำเป็นยังไงบ้างเฮ้ยแนนเป็นยังไงบ้างเฮ้ยมึงชื่อจอยเว้ยชื่อจอย
อ๋อนี่คือเพิ่มชื่อมาแล้วมีแนนมีน้ำ
อันอันนี้อันนี้ก็มุกยกตัวอย่างวันนี้นะครับเราก็จะเลยมาถามกันไปเลยนะครับสิ่งที่คาใจของเราสองคนอยู่มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
ตอบให้หมดแน่นะ
ซึ่งฉันก็จะถามเธอด้วย
เอาเฮ้ยด้วยเหรอ
ใช่เพราะว่าอ้าวจริงๆตอนที่เราคบกันยุคแรกเนี่ยฉันไม่เคยถามอะไรเธอเลยเขาก็รู้แหละบางคำถามเนี่ยอาจจะทำให้ลำบากใจในการตอบวันนี้เลยจะมีทางออกให้อีฉันจะมีบะหมี่เผ็ดให้กินถามปุ๊บถ้าไม่อยากตอบกินแทน
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะต้องกินบะหมี่จนหมดถ้วย
อันนี้ยกตัวอย่างคำถามเผื่อว่าใครไม่เห็นภาพจริงหรือไม่ครับตอนที่ก่อนจะชอบณนนท์เนี่ยเธอเคยชอบไม้พิรัตมาก่อน
เฮ้ยคำถามนี้ไม่เกี่ยวมั้ง
ยกตัวอย่างไงอะสมมติเธออยากตอบไม่อยากตอบ
กินสิครับ
<laughs> เอาไปเอาบะหมี่เผ็ดมา อืม
ไม่ต้องรีบเดี๋ยวได้กิน
<laughs> รู้อยู่แล้วว่าบะหมี่เผ็ดเผ็ดแน่นอนหลายๆคนก็ได้ลองชิมกันไปแล้วว่าพวกนี้มันเผ็ดของจริงทีนี้ใครจะเริ่มก่อน
กำลังจะบอกเลยว่าเออใครเป็นผู้นำครอบครัวล่ะ
เอางั้นเธอก็ถามสิ หนึ่งสอง
<laughs>
ชนะถามก่อนหรือว่า
ถามก่อนสิ
อ่าโอเคมาเลยครับ
จริงหรือไม่ในช่วงคบกันแรกๆเนี่ยที่เป็นคนติดห้องมากไม่ยอมออกจากห้องชอบเล่นเกมอะไรเงี้ยจริงๆแล้วทุกอย่างมันเป็นข้ออ้างไม่อยากออกมาเจอกันเพราะไม่คิดจะจริงจังกับฉัน
อ้าวกินดีกว่า
กินทำไมตอบสิ
กินก่อนโอ้ไม่ได้กินนานแล้ว
มันเป็นแค่ข้ออ้างจริงเหรอไม่ต้องรีบเดี๋ยวได้กินตอบเลยเนี่ยข้อแรกก็ไม่ได้คำตอบแล้วอะไหนบอกวันนี้จะมาเคลียร์ปัญหาค้างคาใจอะไรอะ
คืออย่างนี้ส่วนตัวมองว่าพี่จอยเป็นคนน่ารักเป็นคนสวยมากทีเนี้ยตอนเราเคยจีบอะไม่ได้รู้หรอกว่าเขาจะมาคุยกับเราไหมฉะนั้นถ้าพูดถึงตามความจริงแล้วอะคือตอนนั้นยังไม่ได้หวังอะไรเลย
อันนี้ก็คือคุยกันสักพักบ้างแล้วอย่างนี้
อ๋ออย่างนั้นก็โอเคแล้วฉันจะกินทำไมวะฉันตั้งใจจีบแล้ว
ตั้งใจจีบแล้วแต่ไม่เจอกันเลย
ฉันเป็นคนติดห้องเฉยๆไงมาตายฉันบ้างผมเนี่ยไม่เคยอยู่ในสเปคคุณเลย
เฮ้ยใครเขาถามอะไรกันแบบนี้เล่า
จริงหรือไม่ครับ
ถ้าไม่ใช่แล้วจะแต่งทำไม
และสเปคคุณเป็นยังไงครับ
ก็จริงๆก็สูงร้อยแปดสิบห้า
มึงกินเข้าไปเลยมึงกินเข้าไปเลย
โอ้ย อืมอืมโอ้ย
หน้าตาดูไม่เผ็ดใช่ไหมล่ะ
โอ้ย
ไหวไหมคะ ได้อยู่ใช่ไหม
ได้เจอข้อต่อไปจริงหรือไม่ที่คุณใช้ความสามารถในการเล่นกีตาร์ของคุณเนี่ยจีบสาวไม่ใช่แค่กับฉัน เฮ้ยเฮ้ย มีเพลงอะไรบ้างอะ อยากรู้เลยว่าเอ้ยเพลงมันซ้ำกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
อย่าให้เรื่องถึงขนาดนั้นเลย
เล่นกีตาร์เสร็จแล้วยังไงชวนไปดูผีเสื้อที่ห้อง
กินเห็นนะเราอะ
ปฏิเสธด้วยจะกินอีกไหมล่ะ
ไม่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 มีไม่มีกลัวกลัวแล้วครับฉันเคยได้ยินจากเพื่อนของเธอเขาเล่าให้ฟังว่าในสมัยก่อนน่ะเธอน่ะ ชอบผู้ชายที่เด็กกว่ามีไหมที่เธอไปตามจีบไปตามนั่งเฝ้าเขาแล้วเขาก็เป็นคนเด็กกว่าด้วยนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้ชายเขาสนใจหรือเปล่าแต่ไปตามโอเคผมรู้คำตอบแล้ว <laughs> คาใจมา เจ็ดแปด ปีเยี่ยมไปเลยครับแสดงให้เห็นถึงว่าพี่จอยเป็นคนที่เวลารักใครรักจริงมากๆทำไมเราจะกินอีกคำเหรอไง <laughs> ไม่ต้องกินแล้ว
ตาฉันถามมั่งจริงหรือไม่ที่แต่ก่อนเนี้ยเขาเนี่ยเวลาโทรไปอ่ะมักไม่ค่อยอยากรับไม่ค่อยอยากคุยถ้ามันเหมือนแบบเออเออมีอะไรเปล่าคือจริงๆอ่ะติดสายกับผู้หญิงคนอื่นอยู่
ไม่ติดไม่ใช่เธอเข้าใจผิดแล้วคือเขาเป็นคนที่แบบติดเกมไม่มีไม่ไม่ไม่มีไม่มีเรื่องแบบจีบพี่จอยแล้วก็อยู่กับคนอื่นไม่มีอันนี้ไม่มี
เดี๋ยวก่อนทุกคนเวลาโทรไปนะโทรไปทำอะไรอยู่อืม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 แต่ถ้าตัวเองโทรมานะคุยได้เป็นชั่วโมงเลยอ่ะ
ก็เราเป็นผู้รับฟังที่ดีไงอืมอืมอืม
มันไม่ใช่อืออย่างนั้นมันแบบอืมอืมมีอะไรปะ
คือระหว่างที่เขาโทรมาเราเล่นเกมอยู่บ้างทำนู่นทำนี่อยู่อะไรอย่างเงี้ยไง
ก็แสดงว่าไม่มีความสำคัญมากพอที่จะอยากคุยด้วยนี่คือถ้าโทรมาก็คือพร้อมที่จะ
เอากูกินก็ได้วะ
แสดงว่าติดสายอยู่กับผู้หญิงคนอื่นอยู่
ไม่มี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 จริงพิงกี้หอมมิดสัญญาไม่มี คราวนี้ตาฉันบ้าง
ไม่ใช่สิแล้วที่แบบว่า
กินต่อก็ได้ <laughs> ตาฉันบ้างจริงหรือไม่ที่เธอเลือกคบกับฉันเนี่ยเพราะว่าหน้าตาของฉันดี
อุ้ยหน้าตาดีเห็นครั้งแรกคือแบบเสื้อโปโลสีส้มความยาวนี่คือปิดสะโพกเลยนะกางเกงขาสั้นเหมือนจะข้ามถนนมาใช่ไหมเฮ้ยเห็นจากไกลๆเขาตัวเล็กๆวิ่งเข้ามาใกล้ๆคิดว่าจะเฮ้ยเอ้ยทำไมมันเท่ากันเฮ้ยอะไรเงี้ย
เป็นไง
อุ้ยน่ารักน่ารักแล้วไม่ต้องร้องไห้ไม่งั้นสาวๆจะเยอะเหรอเราอะ
อ่าโอเคกลายเป็นกูซวยแล้วกูข้ามคำถามต่อไปเลยดีกว่าเชิญครับ
จริงหรือไม่ช่วงสมัยก่อนเนี่ยจีบจีบกันเนี่ยเอะอะก็แบบว่าไปกินข้าวร้านไหนดีร้านไหนดีตามใจทุกอย่างเลยเราก็คิดว่าแบบเฮ้ยผู้ชายคนนี้แบบเอาอกเอาใจพาไปกินข้าวแบบตามใจเลือกร้านไหนก็ได้จริงๆแล้วอ่ะคุณอ่ะทำกับข้าวไม่เป็นแต่คำถามไม่ใช่อยู่ที่ว่าคุณทำกับข้าวเป็นหรือเปล่าเพราะคุณชอบซื้อกินติดนิสัยซื้อกิน
เรากำลังพูดเรื่องข้าวใช่ไหม
ข้าว
ข้าวข้าวก็ใช่
น้องข้าว
ไม่ใช่ อะไรของเธอเนี่ยเป็นคนที่ไม่ทำกับข้าวก็ต้องชวนไปทานข้าวข้างนอกก็ถูกแล้วจะให้เธอมาแบบมาลำบากกับอาหารที่มันไม่อร่อยทำไมอะไรอย่างงี้
ก็ลองหยอดๆไปก่อนเผื่อจะหลุดอะไรมาบ้าง
จริงหรือไม่ที่พี่จอยเป็นคนจีบพี่แนทก่อน
ไม่จริง
แต่เธอเป็นคนมาหาฉันนะยอมรับมาสิ
ยอมรับก่อนสิว่าตัวเองเป็นคนขี้เกียจ
ไม่ใช่ขี้เกียจช่วงนั้นอ่ะผมทำธุรกิจเยอะผมมีทั้งงานเล่นดนตรีผมดูแลร้าน
แล้วจะจีบใครสักคนไม่คิดจะไปหาเขาเลยอย่างนี้
เราก็คุยศึกษาดูใจกันยาวๆ
ก็เลยไม่ออกมาเจอหน้ากันเลยอย่างนี้นี่ก็คือต้องขับรถไปรับออกมากินข้าวอย่างนี้
เห็นไหมครับเขาสารภาพออกมาแล้ว
คนเราจะทำความรู้จักกันไม่ออกมาเจอหน้ากันคิดว่าเขาจริงจังกับเราไหมอะ
จริงจังแต่ว่าผมอะใช้ระยะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเราคุยกับคุณนานใส่ใจคุณนาน
ซีซัวไม่ตั้งใจจีบไม่จริงใจไม่จริงจังเลย
เออกูกินแทนก็ได้ว่า
กินไปสิกินไปให้หมดเลยจริงหรือไม่คุยโทรศัพท์กันเสร็จแล้วเนี่ยบอกโอ๊ยเนี่ยจะไปนอนแล้วแต่จริงๆแล้วอ่ะหนีออกไปเที่ยว กินให้หมดชามเลยนะเพราะมันเป็นอย่างเงี้ยหลายคืนมากๆเลยทำไมผู้ชายชอบเป็นนิสัยอย่างนี้กันเนาะ
จริงหรือไม่ที่ความฝันของเธอเนี่ยคือการเป็นนักแข่งรถ โอ้โหคำถามนี้ไม่ดีเลยว่ะคำถามนี้มันดูสบายไปอ่ะโอ้
ไม่ก็เป็นคนชอบขับรถก็เลยคิดว่าถ้าได้แบบไปขับรถในสนามแข่งก็น่าจะสนุกดีอะไรอย่างเงี้ย
ฉันไม่น่าถามคำถามนี้เลยอ่ะเอาใหม่ได้ถามใหม่เราก็คบกันมาหลายปีนะจริงหรือไม่คะที่พี่จอยเนี่ยจำไม่ได้เลยว่าพี่แนทซื้ออะไรให้เป็นของขวัญวันเกิดบ้าง
ถ้าบอกว่าจำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยจำได้มีกล้องชอบซื้อกล้องให้อ๋อฉันจะกินละสิ
เขายังไม่กินว่ะทำไมเราถึงได้ทำอะไรเขาไม่ได้เลยนะ
<laughs> ตาฉันบ้าง
ตามมา
เธอไม่มีสิทธิ์ลุกขึ้นมาจริงหรือไม่ที่แต่ก่อนเนี้ยเราจะใช้คำว่าแต่ก่อนนี้ดีไหมนะไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้ยังทำอยู่หรือเปล่าเลยเวลาไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างจังหวัดเนี่ยมักจะไปหยอดแฟนคลับสาวๆไปขอแลกเบอร์บีบีจริงหรือไม่
ทำไมคะ
อย่าคิดนาน
ไม่มี
ถ้าคิดนานอะแปลว่าเอ๊ะทำไปกับคนไหนบ้างหรือเปล่านะ
ไม่มี
มีแต่เขามาแจกเอง
เธอเห็นฉันหล่อเป็นแบทพิทหรือยังไงเนี่ยจริง
เสียงสูงมาก
จริงจริง
นี่ก็ตรงต่ำเกิน
จริงหรือไม่ครับพี่จอย <coughs> ตอนที่เราจีบกันเนี่ยก่อนจะไปทำงานน่ะเธอจะต้องแวะมาหาฉันก่อน
จริงเพราะว่าแวะซื้อเอาอาหารเช้าไปให้ก่อนไปทำงานเพราะว่าที่ทำงานกับที่พักเขามันใกล้กันมาก
นี่คือวิธีการตอบที่ทำยังไงให้คนถามดูแย่นะครับ
จริงหรือไม่มีแฟนคลับมาแนะนำเพื่อนให้เอาพี่นะจีบเพื่อนหนูสิ
ไม่มี
ต้องมีบ้างแหละ
เธออยากจะให้ฉันกินให้ได้ใช่ไหม จริงหรือไม่ที่เธอเลือกบริษัทที่ทำงานเนี่ยให้ใกล้บ้านฉัน
<laughs> มันใกล้โดยบังเอิญไหนบอกตัวเองไม่ได้หล่อแบบแบทพิทไงนี่คือความมั่นใจนี่เกินแบทพิทไปแล้วอะเอาจริงจริงหรือไม่ที่เวลาคุณไปทัวร์ต่างจังหวัดเนี่ยแล้วคุณมักจะกินเกิน limit แล้วก็ไปล้มหัวทิ่ม
อร่อยนะเนี่ยทิ้งไว้นานเดี๋ยวมันจะเย็นเนี่ยจะเริ่มชืดแล้วทิ้งไว้รีบกินนะ แบบนี้ด้วย
ปัจจุบันยังเป็นอยู่หรือเปล่านะ
ปัจจุบันไม่มีแล้วจริงหรือไม่ที่เธอคาดหวังว่าฉันจะเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเธอแล้วฉันไม่ทำ นี่คือการตอบยังไงให้คนถามรู้สึกผิดอีกครั้งนะครับ
มันก็เป็นธรรมดาของผู้หญิงแต่ไม่ทำก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะไม่เป็นไรนะยังไงเธอก็เป็นลูกไก่ในกำมือฉันแล้วจะบอกทุกคนไว้ก่อนเลยว่าเรื่องเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเนี่ยเอาจริงๆแล้วไม่สำคัญเลยมันสำคัญว่าหลังแต่งงานแล้วอ่ะคุณทำตัวดีขึ้นไหมหรือเสมอต้นเสมอปลายไหมอะไรเงี้ย
ครับผมฟังไว้นะครับทุกคน
ซึ่งพี่แนทไม่เป็นอย่างนั้นเลย
เป็นไงเป็นไงเป็นไงก่อนหน้านั้นอ่ะมันจะเป็นยังไงอ่ะมันไม่สำคัญหรอกแต่ว่าเราอยู่ด้วยกันน่ะปัจจุบันเป็นอย่างไรสำคัญกว่าและอนาคตเราวางแผนไปยังไงอ่ะให้มันดีต่อไปเรื่อยๆรับข้อดีรับข้อเสียกันแบ่งทุกข์แบ่งสุข
ซึ่งพี่แนทก็คือดูแลดีเหมือนเดิมค่ะแม้จะไม่รับโทรศัพท์ยังไงก็ไม่รับโทรศัพท์อย่างนั้น
ใช่ครับผมบอกผู้ชายทุกคนไว้เลยนะครับว่าคุณอย่ามีโปรโมชั่นนะครับคุณเผยไปเลยนะครับว่าคุณเป็นคนยังไง
จริงโปรโมชั่นไม่ควรมีถ้าดีก็ดีให้ตลอดรอดฝั่ง
นี่แค่เรื่องก่อนแต่งงานนั้นเนี่ยมีเรื่องหลังแต่งงานที่อยากรู้อีกไหม
ถามได้ใช่ไหมล่ะ
บางคำถามก็ถามไปแล้วก็เจ็บเองเนาะ
อืมเจ็บจริง
คำถามที่ถามกันไปวันนี้ก็เป็นคำถามในช่วงที่เราจีบกันเนาะยังมีเรื่องหลังแต่งงานที่อยากรู้อีกไหมแบบได้ยินมาจากเพื่อนว่าเฮ้ยนั่นแม่งทำอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างงี้
พี่จอยอยากรู้ว่าแต่คนดูอยากรู้ไหม
ถ้าอยากรู้ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับผม
อยากให้ความจริงมันเปิดเผย
ไม่เอาแล้วครับอยากคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ แต่สุดท้ายยังไงก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับฝาก ไอ จี พี่จอยฝาก ไอ จี ผมอะไรก็แล้วแต่นะครับขอบคุณมากสำหรับทุกการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่จอยบ๊ายบาย